สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ จะมาถ่ายนะครับ หลังจากฝนตกนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ฝนตกพายุเข้านะครับ อ่าเป็นการดีสำหรับมันสำปะหลังนะครับผม เพราะว่านะครับ อ่าคือเฮานี่ ได้หดน้ำนะครับ ได้หดน้ำ ให้มันเกือบทุกมื้อนะครับ เกือบทุกวันนะครับ อ่าแล้วก็ผลพ่วงเฮ็ดให้มันเฮาเนี่ยนะครับโตไวนะครับ มีการเจริญเติบโตดี ได้น้ำนะครับ ได้น้ำในช่วงนี้นะครับผม แต่นะครับ แต่ บางท่านเนี่ย ได้น้ำแล้ว มันเฮาต้องได้หยังได้ปุ๋ยนะครับ แต่ช่วงนี้นี่ ใส่บ่ได้นะครับ เพิ่นว่านะครับ ใส่ได้คือกันนะครับ พี่น้อง แต่นะครับใส่ในรูปแบบ ฉีดนะครับ ในรูปแบบฉีด ให้ปุ๋ยทั้งใบครับพี่น้องให้ฮอร์โมนทั้งใบเด้อพี่น้องเด้อมันใหญ่เร็วอีหลีนะครับผม อ่าหลังจากนะครับหลังจากอ่า วิทย์พ้นหน้าฝนไปแล้วนะครับเฮาต้องอ่าเขาในช่วงหน้าฝนเนี่ย เฮาต้องเอาประโยชน์จากฝนนะครับ น้ำฝนที่ตกลงมา อย่าปล่อยให้ อ่าศูนย์เปล่านะครับ ปล่อยให้ศูนย์เปล่าแบบใดครับพี่น้องฟังให้จบนะครับ ถ้าน้ำนะครับ ถ้าน้ำฝนตกลงมาดินจะมีความชื้นนะครับ มันเฮาจะมีการเจริญเติบโตดีบ่แม่นว่ามันเนี่ย ได้น้ำอย่างเดียวเฮาต้องได้ปุ๋ยนำนะครับ ในช่วงนี้เหมาะสำหรับการฉีดปุ๋ยนะครับ ฉีดฮอร์โมนนะครับ การฉีดนะครับ จะให้มีประสิทธิภาพ หลังจากฝนหยุดตกนะครับ หยุดตกเป็นครั้งคราวเนาะว่าง่ายๆว่าแต่ฝนหยุดตกปุ๊บเนี่ยเฮามาฉีด ฉีดฮอร์โมนนะครับ แต่นะครับเฮาต้องใส่สารจับใบนะครับ ใส่สารจับใบ นะครับ อันนี้ฉีดไปรอบนึงแล้วครับพี่น้องนะครับ หลังฝนตกปุ๊บ อ่าหยุดตกปุ๊บเนี่ยนะครับฉีดไปแล้วนะครับ บัดที่นี่นะครับฝนก็ตกลงมาใส่กับบ่มีอ่ากับบ่เป็นหยังครับพี่น้องเพราะว่าหนึ่งอ่า มันเฮาก็ได้รับอ่าธาตุอาหารรับปุ๋ยนะครับสองเฮาได้ใส่สารจับใบไปนะครับ มันเฮาก็ได้รับโดยตรงนะครับ จากการฉีดเนาะแต่ว่าน้ำฝนก็มีการชะล้างนะครับ ปุ๋ยแต่ว่ามันก็ต้องซึมลงนะครับใต้ดินไปนำนะครับผม อ่า ถ้าฝนตกดูเฮาก็ฉีดบ่อยๆ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งมันงามเร็วครับพี่น้องอ่ะมันงามเร็ว ใช้ อ่าปุ๋ยเกรดยี่ห้าห้าหรือนะครับหรือสูตรอื่นนะครับก็ได้นะครับพี่น้องหรือหรือ สูตรอื่นที่พี่น้องเคยใส่ก็ได้นะครับยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบหรือ อ่ายี่สิบ สิบ สิบนี่สิก็ได้นะครับพี่น้อง อ่าหรือว่าเป็นสี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์นี่สิก็ได้นะครับพี่น้อง หลังจากฝนตกรู้สึกว่ายอดจะพุ่งเพิ่นได้รับ น้ำเต็มที่ นะครับ ดินเนี่ยแต่ฝนตกลงมาดินจะมีความชื้นอย่างลึกนะครับมันลึกลงไปนะครับ เฮ็ดให้ รากมันเนี่ยออกหาอาหารกินได้ไกลนะครับ แล้วก็ ถ้าเราฉีดปุ๋ยน้ำนะครับฉีดปุ๋ยน้ำฉีดไปเลยนะครับพุ่งใส่ใบนะครับ ละอองเพิ่นจะ แตกออกไปทั่วนะครับ มันเราก็จะได้รับธาตุอาหารได้รับ ปุ๋ยนะครับที่เราฉีดนะครับในช่วงนี้นะครับ การแนะนำให้เป็นการฉีด ปุ๋ยหรือฉีดฮอร์โมนนะครับ บำรุงใบ บำรุงต้นก่อน นะครับ เพราะว่าเราต้องพลิกแพลงตามสถานการณ์นะครับการใส่ปุ๋ยต้องพลิกแพลงตามสถานการณ์บ่แม่นว่าถ้าฝนหยุดตกก่อนฝนตกอยู่เดือนหนึ่งกลับไปกลับมาบ่เคยได้ใส่ปุ๋ยจักเที่ยนี่คือจังหวะ นี่คือจังหวะที่เหมาะสมในการ ฉีดปุ๋ยนะครับ อุ้ยถ้าไปฉีดปุ๋ยฝนกระซะล่างไปเบิดใส่สารจับใบด้วยนะครับใส่สารจับใบ นะครับแต่ถ้าบ่มีน้ำฝนหรือฝนบ่ตก เฮาบ่จำเป็นต้องไปใส่ก็ได้เพราะว่าเฮาฉีดทุกสิบมื้ออยู่แล้ว นะครับผมฉีดจังได้กระถือครับเพราะว่ามันเฮาเริ่มใหญ่แล้วเห็นบ่พี่น้องเนี่ย ย่างเข้าสองเดือนกว่าแล้วเนี่ยนะครับ มันงามนะครับฝนตกเพิ่นได้น้ำ ได้น้ำอย่างเดียวยังบ่พอต้องได้ปุ๋ยครับพี่น้อง เป็นฮอร์โมนน้ำ อ่าหรือว่าเป็นปุ๋ยน้ำที่มาผสมละลายน้ำฉีด นะครับ เนี่ยคือเฮาต้องเอาประโยชน์จากนะครับจากน้ำฝน นะครับ เป็นประสบการณ์นะครับเป็นประสบการณ์ตรงจากการปฏิบัติหรือลงมือทำอย่าไปพูดถึงหลักวิชาการ บางอย่างจังพูดถึงหลักวิชาการแต่บางอย่างเฮาก็ต้องปฏิบัติจริงนะครับผมบางครั้งนะ ก็บ่ได้ว่านะครับเฮาเป็นอาจารย์เจ้าของเองนะครับบางครั้ง นะครับ น้อยนะครับน้อย อ่าผู้ที่ อ่ามาเว้าเกี่ยวกับวิชาการเนี่ย ได้แต่หนังสือมา ปฏิบัติบ่ค่อยมีนะครับได้แต่ในหนังสือนะครับตำราบอกมาจังไดก็เป็นจังซั่นนะครับก็บ่ได้ลบหลู่ครับนั่นคืออาจารย์พวกอาจารย์กลุ่ม วิชาการ แต่ของเฮาเนี่ยเอาหลักปฏิบัตินำ นะครับผมหลักปฏิบัตินำว่าเฮ็ดจังไดเฮาดูแลจังไดเฮาอยู่คุกคีอยู่กับมันกับสวนมันเนี่ย เฮ็ดจังไดมันสิใหญ่มันสิโตเฮ็ดจังไดมันสิได้รับธาตุอาหารเฮ็ดจังไดช่วงจังหวะใด เพราะว่าเฮาอยู่ ลงมือปฏิบัติบอกง่ายๆว่าเฮ็ด อ่าปลูกมันขายขายหัว เฮาต้องสังเกตอยู่แล้วครับ ถ้าผู้ใดเฮ็ดแบบเจาะลึกเนี่ยสังเกตอยู่แล้วว่าปลูกจังไดให้มันงามใส่ปุ๋ยแบบใดนะครับ อาจารย์หลายๆท่านที่เพิ่นอ่าเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนหลายๆเนี่ยนะครับประสบการณ์หลายนะครับบ่ต้องไปเว้าถึงหลักวิชาการบางคนเนี่ยบ่ฮู้จักดอกหลักวิชาการแต่ว่าฮู้จัก หลักว่าปลูกจังไดมันเฮาจังสิหัวใหญ่ ศึกษาคือกันนะครับบ่แม่นว่ามีแต่ผม หลายๆคนที่เพิ่นเฮ็ดมาคือกันเพิ่นก็ศึกษาคือกันจอบคือกันว่าเฮ็ดจังไดหัวมันจังสิใหญ่เฮ็ดจังไดรากมันสิออกดีเฮ็ดจังไดในช่วงจังหวะนี้ ถ้าผู้ที่เฮ็ดมันปลูกมันขายเป็นอาชีพ หรือผู้ที่สังเกต ในช่วงนี้ฝนตก เพิ่นฉีดปุ๋ยคือผมนะครับเพิ่นฉีดปุ๋ยน้ำคือผมแน่นอนนะครับผม ปุ๋ยน้ำ ในช่วงนี้ฝนตก ตกแน่บ่ตกแน่แต่ว่าน้ำฝนมาเนี่ย ตกกับทุกวันนะครับฉีดปุ๋ยน้ำนะครับเฮาก็ใส่สารจับใบ นะครับใส่สารจับใบ แต่ฝนตกลงมาล่าง ใบเพิ่นมันก็ได้รับธาตุอาหารไปล่ำแล้วนะครับ แล้วร่วงลงไปในดินนะครับมันก็ซึมซับลงไปใต้ดิน รากฝอยกำลังแตกออกหลายเห็นบ่พี่น้องเนี่ยรากฝอยนี่มิตรรากฝอยมันนะครับเนี่ยเนี่ยครับเส้นน้อยๆเนี่ยออกมาในยงใหญ่เนี่ย เนี่ยครับมิตรรากฝอยมันเพิ่นก็ออกหากินนะครับถ้าฝนตกลงไปใส่สะล่างลงไปใส่นะครับ ก็มีนะครับรากที่เพิ่นรองรับดูดซับอาหารอยู่แล้ว นะครับผม เฮาก็ฉีดบ่อยๆเอานะครับ แต่ฝนตกดู สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง แต่ฝนตกห่างแน่กะสิบทุกสิบวันทุกสิบห้าวันนะครับผมก็จะอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง ในช่วงจังหวะฝนตกนะครับ พี่น้องต้องเอาประโยชน์จาก น้ำฝนให้ได้ นะครับ ถือว่าฝนตกเนี่ยเป็นการลดน้ำนะครับเป็นการลดน้ำให้เฮา เฮามีหน้าที่แค่นะครับใส่ปุ๋ย นะครับ เฮาสิใส่ปุ๋ยหยังปุ๋ยเม็ดบ่นะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยเม็ด ก็ดีคือกัน นะครับถ้าฝนหยุดตกถ้าเฮาใส่ท่านเฮาก็ ใส่ตามโคนเงาได้เลยนะครับเจาะใส่ตามโคนเงา นะครับ แล้วมันเฮาเนี่ย ในช่วงจังหวะที่ฝนตกเนี่ยหรือช่วงหน้าฝนเนี่ยมันจะงามเร็วโตไวมันออกหัวเร็ว หลังจากฝนเศร้าตกปุ๊บเฮาสามารถใส่ ปุ๋ยระเบิดหัวหรือฉีดฮอร์โมนระเบิดหัวมันได้ นะครับผมเฮาเบิ่งจังหวะให้เป็นเด้อพี่น้องเด้อนี่ผมจะมาแนะนำคือบอกง่ายๆว่าในจังหวะนี้นะอย่าปล่อยถิ่มไว้เด้อย่าปล่อยไปนะครับได้รับน้ำแล้วปุ๋ยยังบ่ได้เพิ่นก็งามเพราะสำนึงนี่แหละแต่ว่าถ้าเพิ่นได้รับ ปุ๋ยนะครับหรือว่าเฮาได้ฉีดปุ๋ยเข้าไปแล้วหรือว่าได้หยอดปุ๋ยเข้าไปแล้วนะครับผม มันงามมีการเจริญเติบโตดีถ้ามันใหญ่ไว หัวก็ออกเร็วครับพี่น้องยึดหลักข้อนี้ไว้เลยนะครับถ้ามันใหญ่ไวโตไวหัวก็ออกเร็ว เฮาสามารถเฮ็ดให้มันลงหัวเร็ว สามารถระเบิดหัวได้เร็วในอายุที่ยังบ่ทันได้หลาย นะครับ ครับผมผู้ใดฟังแล้วนะครับมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ